ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้พามาชมวัวอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนะครับผม วันนี้ก็มาไกลถึง พัทยานะครับผม วันนี้ก็พามาชม บราห์มันเลือดร้อยมีชื่อว่าน้องวันเพ็ญนะครับผมของพี่อาคมนะครับ พี่อาคมชื่อว่าฟาร์มอะไรครับ
TT ฟาร์ม
TT ฟาร์มนะครับผม TT ฟาร์มนะครับผม นี่นะครับสวยมากนะครับผม ช้างน้อยนะครับผม ถ้า พี่อาคมขอเบอร์ติดต่อให้ได้ไหมครับ
081ครับ
081
949
949
2121
2121นะครับผมพี่อาคมนะครับผม
ครับผม
นี่เจ้าของน้องวันเพ็ญนะครับผม ตอนนี้พี่อาคมมีวัวกี่ตัวแล้วครับ
ตอนนี้เหรอตอนนี้ มี4ฮะ
มีสี่อยู่เอาไปฝึกไว้สองนะพี่เนาะ
4 แต่ ใช่ครับแล้วก็อยู่ที่ปีพงตัวหนึ่ง
โอ้อยู่ที่ปิยพงษ์นี้เอาไปฝึกลึกใช่ไหมครับ
047 ครับอันนี้ใหญ่กว่านี้อีกใหญ่กว่าเราเทนอีก
ใหญ่กว่าวันเพ็ญอีก
ใหญ่กว่า สูงกว่าใหญ่กว่า
อ๋อใช่ตัวไอ้ที่มีอายุแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ CY 047ฮะ
อ๋อไอ้นั้นเฟรมใหญ่แต่เขาอายุเยอะกว่านี้แล้วพี่เนาะแต่นี้อายุได้กี่ลูกครับพี่ลูกแรก
ใหญ่กว่านี้ครับ ใช่ครับ อันนี้จะครบ3 ขวบเดือนหน้าครับ
อ๋อจะครบ3 ขวบเดือนหน้านะครับดูครับ ดูบั้นท้ายนะครับโอ้โห บั้นท้ายลูกแรกนะครับได้ลูกสาวแล้วนะครับลูกสาวกี่เดือนเอาไปฝึกอะครับพี่
5เดือนกว่าครับ
ดูโคนหางครับ5 เดือนกว่านะครับ5 เดือนกว่าพี่อาคมเขาก็แยกแล้วนะครับ นะครับ กระดูกใหญ่มากนะครับ วันนี้เป็นเกียรติมากนะครับที่พี่อาคมให้ถ่ายช่องลงช่อง YouTube นะครับ สวยมากนะครับผมตัวนี้ วันเพ็ญหันหน้ามานี่หน่อยลูก แกจะมันหันหน้ามาเนี่ยวันเพ็ญหันหน้ามาหน่อยลูกเร็ว โชว์กล้องหน่อย ให้ FC ทางอีสานเขาดูหน่อยเร็ว โอ้สวยมากอยากให้ดูฝั่งนี้แค่เบี่ยงตัวไปฝั่งนู้นหน่อย นี่ได้ให้ดูรอบๆเนาะ โอ้ใหญ่มากครับ เท่าที่ผมไปล่อวัวมาทั่วไทยก็ มีวันเพ็ญนี่นะครับเรื่องเนื้อตัวเรื่องความสมบูรณ์สุดที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ไปเจอมานะครับผมก็ไปมาหลายฟาร์มนะครับ มีน้องวันเพ็ญนี่นะครับสุดที่สุดเลยครับโอ้โห ครับ ไม่ต้องจัดท่าก็สวยอะครับ นี่ครับเดี๋ยวพี่อาคมจัดท่าให้ดูเนาะ เม็ดสีเข้มด้วยนะครับน้องวันเพ็ญ ไม่ต้องจัดท่าก็สวยเลยพี่อาคม <laughs> สุดยอดจริงๆ อายุ2 ปี 11 เดือนนะครับตอนนี้2 ปี 11 เดือนเดือนหน้าถึงจะครบ3 ปีเต็มนะครับดูครับ พี่อาคมถ้ามีงานประกวดรุ่นพิเศษพี่อาคมเอาไปประกวดอีกรอบเอาลูกเดินตามผมว่าได้รางวัลแน่นะนี่
อยากให้เขาอยู่นี่ดีกว่า <laughs> เขาไม่อยากเดินทาง
<laughs>
เอาไหม
สวยมาก ถ้าที่ผมไปล่อมาก็วันเพ็ญนี่แหละสุดที่สุดแล้วเรื่องเนื้อตัวความสมบูรณ์
เหรอ มันอาจจะมีใหญ่กว่านี้ครับ แต่ นะอาจจะยังไม่เจอ
ครับ ยังไม่เจอแต่ก็ไปล่อมาทั่วแล้วนะพี่ <laughs> ดูครับน้องวันเพ็ญนะครับ อันนี้บอกค่าตัวที่ซื้อมาได้ไหมพี่
ซื้อมา2 ล้านครับ
ซื้อมา2 ล้านนะ
ตัวเดียวนะไม่ใช่แม่ลูกตัวเดียว
ตัวเดียวนะครับซื้อมา2 ล้านนะครับผม
ครับคือแม่ลูกเข้าไป
ซื้อมา2 ล้านนะครับ ก็ สมราคานะครับผมถ้าผมมีเงินผมก็ซื้อเหมือนกันครับผมถ้าพูดถึงเรื่องลักษณะเนื้อตัวแบบนี้หายากมากนะครับผม นี่ครับดูครับดูเทียบกับพี่อาคมเลยนะครับ กระดูกใหญ่มากแล้วก็บั้นท้ายเด่นมากเขาเป็นลูกตัวไหนครับพี่
ลูกสติงเลย์ครับ
อ๋อเป็นลูก BB สติงเล 10/0
แม่เขาเป็นลูกวิน ครับ
แ
สติงเลย์บวกวิน
ม่บอกวิน
แม่เขาเป็นลูกวินครับ
อ๋อแม่ของเขาวินบวกสติงเลนะครับ สุดยอดนะครับส่วนมากเท่าที่เห็นวินบวกกับสติงเลนี่จะ match กันมากนะครับถ้าเป็นบราห์มันเลือดร้อยนะครับ จะ match กันมากนะครับ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะ match มาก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 เลยครับเรื่องกระดูกเรื่องเม็ดสีเรื่องบั้นท้ายนะครับ อยากได้กลับบ้านนะครับ FC
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับมาได้เลย
พี่อาคมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับถ้าเกิดสนใจเข้ามาเยี่ยมชมก็ช่วงนี้ก็เดินทางได้สะดวกนะครับเพราะว่าเขาปลดล็อกแล้ว
ครับยินดีต้อนรับ
ก็สามารถติดต่อพี่อาคมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับผม ตอนนี้ก็มีวัวอยู่2ตัวนะครับ
เหลือสองตัว
อีก 2ตัวพี่จะเอาไปฝากเลี้ยงนะครับฝากเลี้ยงฝากฝึกอยู่นะครับ แค่มาดูวันเพ็ญกับน้องอะไรนะครับไหนอยู่นะครับ
น้ำชาครับ
น้องน้ำชานี่ก็สุดใจแล้วครับ
ลูกสติงเลย์เหมือนกัน
ใครมือใหม่ที่มาดูวัวสวยๆแบบนี้จะมีกำลังใจเลี้ยงขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ มาหาพี่อาคมได้นะครับนี่โอ้โหดูแผ่นหลังสูงมากนะครับ ดูแผ่นหลังครับ แผ่นหลัง ตันออก โอเคน้องวันเพ็ญนะครับ ยังไม่มีราคานะครับยังไม่มีราคาพี่อาคมจะเลี้ยงไว้นะครับ
เอาไว้นะพัฒนาครับ
เอาไปพัฒนาในลูกอีกถ้าท้องมาก็คือติดจองแล้วนะพี่เนาะ
ก็คือ พี่ประหลัดจองแล้วครับ
พี่ประหลัดจองแล้ว
พี่ประหลัดจรูนจองละ
MH แม่ฮ่องสอนฟาร์มนะครับ
ใช่ครับ
อยู่ทางภาคเหนือนะครับจองลูกแล้วนะครับเห็นไหมครับผมซื้อวัวแพงไม่ต้องกลัวนะครับถ้าวัวพันธุกรรมดีเนื้อตัวดียังไงมันก็ไปต่อได้นะครับเพราะว่า คนรักเลี้ยงวัวด้วยกันเลี้ยงวัวบราห์มันเลือดร้อยด้วยกันเขาจะรู้นะครับผม นี่ครับน้องน้ำชา พี่เอาน้องโชว์น้องน้ำชาด้วยได้ไหม
ได้ครับ มา
ดูตะหนอก น้องน้ำชาก็
ว่ามาแล้วมา
ไม่แพ้กันละไปน้ำชาแล้ว
เร็วมา เร็วมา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  มาแล้วมาเลย
เอา งอนแล้ว
เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวเราดูน้องวันเพ็ญรอนะครับ
มา
ถ้าเรามีวัวแบบนี้เราก็ดูไม่เบื่อนะครับ
รอ
นี่วันเพ็ญนะครับเดี๋ยวรอดูน้องน้ำชา น้องน้ำชาก็สุดเหมือนกันนะครับแต่น้องน้ำชาลูกได้กี่เดือนพี่ตอนเอาไปฝึก
5 เดือนเหมือนกันครับ 5 เดือนนิดๆฮะ
โอ้ น้องน้ำชานะครับ อ๋อไปนู่นไปหานู่นไปลูก
เพนขอลูกหอย
เชื่องยังพี่ น้องน้ำชาได้กี่ลูกแล้วครับพี่
ลูกแรกครับน้ำชาเป็นน้องวันเพ็ญเดือนหนึ่ง
อ๋อเป็นน้องวันเพ็ญเดือนหนึ่งนะครับ
ครับ ลูกสติงเลย์เหมือนกัน
ลูกสเต็งเลเหมือนกันนะครับ เป็นน้องนะครับพี่ใหญ่กว่าน้องนะครับ
<laughs> ที่โตกว่า
นี่ครับผม โอ้แต่แผงคอหนาเหมือนกันเลยนะครับเรื่องเหลี่ยมตัว นี่แหละครับสไตล์ที่พี่อาคมเลือกวัวเข้าฟาร์มนะครับจะเป็นเหลี่ยมตัว smooth นะครับเหลี่ยมตัว smooth แล้วก็อัตลักษณ์เด่นๆเลยก็คือตะหนอกนะครับ ตะหนอกแล้วก็ลำตัวยาวนะครับ
ตอนนี้ผอมหน่อยครับลดน้ำหนักจะผสม
ครับ ก็หลังจากที่ลูกรีดนมด้วยแหละเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับ สุดยอดนะครับ สองตัวนี้นะครับดูเต็มนะครับ โอ้บันทายดีทั้งสองตัวเลยครับ เต็มดี อันนี้แม่เขาใส่ไหนพี่
แม่เขาเป็น สตรีมโบ๊ทครับ แม่สายพาสปอร์ตตองเจ็ด
สติ เจอน้องวันเพ็ญหยอกแล้วครับผม
เพนสายลูกไม่เอา
สวยมากครับเดี๋ยวผมขอเบอร์พี่อาคมให้นะครับเผื่อท่านใดที่ต้องการเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มพี่อาคมนะครับ TT Farm นะครับผม อยู่ที่เดี๋ยวให้พี่อาคมบอกแล้วกันนะเดี๋ยวกลัวบอกผิด
ครับอยู่ที่ ตำบลโพธิ์ใหญ่ครับวัดอาจารย์ก้านวัดดังครับ
ครับผม ครับ
0819492121
ครับผมโทรสามารถโทรมาหาพี่อาคมได้เนาะเผื่อ
ได้ครับตลอด24
อยากสอบถามรายละเอียดนะพี่น้อง
ได้ครับ
24 ชั่วโมงเลยเหรอพี่
ได้ครับได้
ผมเคยไปฟาร์มหนึ่งแล้วเขาบอกว่า24 ชั่วโมงก็บอกว่าตีหนึ่งตีสองก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนของ
<laughs> ยกเว้นถ้าผมไปต่างประเทศผมถึงจะไม่รับ
อ๋อครับผมนี่ครับผม
ครับ
นี่นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับแล้วก็ฝากติดตามฟาร์มวัวพี่อาคมด้วยนะครับผม TT ฟาร์มพัทยานะครับอยู่ที่พัทยานะครับ พี่อาคมครับขอเบอร์โทรอีกรอบครับ
081ครับ
081 949
949 2121
2121นะครับผมพี่อาคมนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่อาคมมากนะครับผมที่
ครับผม
ให้โอกาสช่องบ้านๆถ่ายลง YouTube นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ